ในยามค่ำคืน เมื่อสายลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆ เสียงกระซิบในความมืด อาจจะไม่ใช่แค่เสียงของลมก็ได้ ตั้งแต่สมัยโบราณ มนุษย์เราเชื่อในสิ่งที่ไม่อาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และสำหรับชาวตะวันตกนะครับ ผีคือหนึ่งในสิ่งเหล่านั้น เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีในโลกฝรั่งจึงมีมากมายหลายรูปแบบ แต่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหน สังคมไหน ที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ยังไม่สามารถพิสูจน์เรื่องราวเหล่านี้ได้ ความเชื่อเรื่องวิญญาณ ก็ยังคงอยู่และจะคงอยู่ตลอดไป สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง J Channel และสำหรับเรื่องราวที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ฟัง ฟังกันเพลินๆนั้น ก็เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อในเรื่องของผีแล้วก็วิญญาณของชาวตะวันตก มนุษย์นั้นเชื่อในเรื่องผีมาตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกประวัติศาสตร์ สำหรับชาวตะวันตก ความเชื่อเรื่องวิญญาณ เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ พวกเขาเชื่อกันว่า หลังความตาย วิญญาณจะเดินทางไปยังโลกหน้า แต่ถ้าหากใครตายอย่างไม่สงบ ดวงวิญญาณนั้นก็จะยังต้องอยู่ติดอยู่ในโลกนี้ ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องผีในโลกตะวันตกนั้นนะครับ ต้องย้อนกลับไปในยุคโบราณ ชาวกรีกและชาวโรมัน เชื่อว่าหลังจากคนตายแล้ว วิญญาณจะเดินทางไปสู่โลกหลังความตาย แต่หากใครที่ตายอย่างไม่สงบ โดยการถูกฆาตกรรม ให้ทรมาน หรือมีความแค้นฝังใจ พวกเขาก็จะไม่สามารถไปสู่สุคติได้ แล้วก็จะกลายเป็นผี หรือเรียกว่าโกสต์ที่ยังต้องวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ ชาวเซลต์โบราณเชื่อกันนะครับว่าวันฮาโลวีน คือวันที่โลกนี้และโลกหน้าได้โคจรมาอยู่ใกล้กันมากที่สุด